ไมมาหลายวันเลยอะไรอ่ะคืออะไรครับ ไม่ฝนตกเว้ยและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ คือโคราชฝนมันตกแล้วน้ำมันท่วมแล้วทีเนี้ยผมเล่นกลัวเล่นไปเนี่ยน้ำท่วมหน้าบ้านเต็มเลยเนี่ย ผมกลัวเล่นไปปุ๊บไฟมันจะช็อตหรือจะอะไร
เมื่อไหร่พี่ชายจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวสักที
ถ้าผมเปิดแล้วน้องจะมากินไหมล่ะครับกินก็แบบว่ามีแต่คนด่ามีแต่คนอะไรก็ไม่รู้ผมก็ท้อเป็นผมก็ไม่อยากทำอะไรแล้วตอนเนี้ยมีแต่คนด่าคนอะไรผมอยากอยู่เฉย
ขอให้โยมมาลีมีแต่ความสุขจากหลวงพี่บาสวัดได้ถ้าใจถึง
ๆข อบมากครับหลวงพี่ ยังดีนะมีหลวงพี่มาให้กำลังใจ
เงินหมดลีโผล่ครับมาตอแหลคนดูต่อ
<laughs> ไม่ใช่ครับมึงก็พูดอีกแล้วว่าเงินหมดมาตอแหลคนดูผมไม่เคยตอแหลคนดูเลยนะเว้ยเอาจริงเนี่ยคนที่ดูผมอยู่เนี่ยเห็นไหมผมเปิด stream มาปุ๊บ ผมไม่เคยตอแหลคนดูเลยเอาจริงๆสาบานเลย อาจจะมีบ้างแต่ว่าไม่อยากให้คนดูรับรู้เรื่องสิ่งที่ไม่ดี
มึงหายไปไหนมาไอ้สัตว์
ที่ถ่าย VR ให้สายฟ้าดูคืออะไรไม่เคยนะครับสรยุทธ์มึงหายไปไหนมาไอสัตว์อ๋อผมก็แบบฟื้นตัวไงครับผมก็พักฟื้นนี่แหละร่างกายอยากให้พี่เล่นเซิร์ฟอื่นเซิร์ฟ easy โอ้มันมีแต่เด็กเกรียนนะดิน้อง
ฝากบอกคนชื่อบาสทีครับเลิกโหยหาหีได้แล้ว
บาสหนึ่งไอ้สองศพมึงยังไม่พออีกเหรอมึงยังหาหีอีกเหรอน้อง
ไม่มีตังกินเหล้าเลยมาตรีม
มีครับ แต่ว่า มาตีมมันอย่างนั้นแน่ ไปแฟมตอนไหนเขา
ค่าน้ำแข็งครับ
ขอบคุณครับเขาบอกว่าถ้าผมไปแฟมอ่ะอีกประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนผมถึงจะได้ไป เขาถึงจะปลดไปเป็นแท็กซี่
หลินเล่าหึง
ไป SD หาผบกำปั้นนี่ผบมาเหรอครับที่มารีไม่ stream เลย stream อยู่ครับ
พี่แต่ทำไมเขาเห็นเขาแต่ไม่เห็นผม
จะโคตรพ่อโคตรแม่มึงแล้วเห็นเขาแต่ไม่เห็นผม ทำทรงเกาหลีแต่ทาสีแถวพัทยาคืออะไรอะครับ
อยากลองกับเอ็มโลทอง
อยากลองกับเอ็มโลทองน้องมีรถเหรอครับมาท้ารถคนอื่นมั่วไม่ได้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เก็บตังค์ไปแต่งรถเถอะครับน้องเอ้ย
สวัสดีครับอันนี้สตรีมเมอร์หน้าใหม่ป่าวครับเนี่ยไม่คุ้นหน้าเลยหายไปนานจัด
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ จะ700,000 sub แล้วนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับจากใจนะครับขอบคุณมากครับ
ด่าไอแชมป์หน่อยครับมันติดหี
ไอ้แชมป์มึงอย่าติดหีเพราะว่าหีเป็นผู้อันประเสริฐ พรุ่งนี้จะ stream ไหม stream ทุกวันแล้วครับ
ไปตาไอสัตว์นรกมึงจะมาหาเอาเงินคนดูไปกินเหล้ามึงนี้นะยำคนจริง
โอ้โห โอ้โห ผมไม่ได้หาเงินคนดูไปกินเหล้าขนาดนั้น โอ้ยเฮีย
ตีปากหลามติดยังตะเลิฟ
ยังตีไม่ติดครับผมว่าอยากเข้าไปเล่นนะเว้ยอยากเข้าไปเล่นมากๆอยากสุดหัวใจอยากให้ผมไปเป็นแท็กซี่ยังไงก็ได้ตอนเนี้ย
ด่าไอ้ฟิวหน่อยครับ
ใครก็ได้อัดคลิปไปหาลุงแม็กทีแล้วก็คนในเมืองด้วยว่าเดี๋ยวผมจะขอโทษคนในเมืองแล้วขอโทษลุงแม็กขอโทษแอดมินทุกคนให้โอกาสผมในวันพรุ่งนี้ให้เขาตัดสินใจอ่ะ1 2 3อัดนะ
รีวิวสเปคคอมหน่อยครับพี่
สวัสดีครับ ประเทศ Familiar City นะครับ คือผมมาลีนะครับอันไหนที่ผมเคยทำผิดไปพูดถึงเรื่องเมืองเรื่องอะไรด่าไปก็ขอโทษนะครับ
กูนึกว่าตายห่าตายโหงไปละ
แล้วขอโทษลุงแม็กกับแอดมินหลายๆคนนะครับอยากให้แบบ ให้ผมไปเป็นแท็กซี่สักเดือนได้ไหมครับอยากให้โหวตสักวันหนึ่งก็ได้ครับผมคิดถึงน้องๆครับ
ติดศูนย์ติดรอทำไงดีครับ
คืออันนี้จากใจจริงครับ แล้วผมจะไปเป็นแท็กซี่ที่ดีนะครับ สภาพ ครับ
สู้ๆนะครับติดตามตลอด
แล้ว ลองดูก็ให้คนโหวตก็ได้ครับขอโทษทุกคนนะครับคนในเมืองด้วยครับ ครับผมสู้ๆนะครับติดตามตลอดของมากครับแล้วจากใจนี้ก็ขอโทษอีกครั้งครับ
ตั้งแต่เรียนศิลปะมาเส้นโค้งที่สวยที่สุดก็ต้องเป็นรอยยิ้มของเธอจากนนท์
ฝากบอกหน่อยนะครับ ครับผม สภาพพี่อะไรกูเขินไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้ฉีดวัคซีนครับเขาบอกให้นอนแต่ผมคิดถึงพี่เลยจะดูครับ
ครับ ครับดีแล้วน้องฉีดวัคซีนอ่ะมันตายยาก ดีแล้วซีโนแวคก็เปล่านะ
จ่ายโอนลี่ฟานได้เห็นหีจ่ายภาษีได้เห็นเหี้ย
ครับผมถูกต้องถ้า LK เอาสูตรขาวเราที่ SD เราจะไปจัดการมันไหมโอ้เอาไปเลยครับ ผมให้เลย ผมใส่มาเป็นเดือนเดือน2 เดือนแล้ว เขินอะไรเขินนี่ครับ เสียชื่อหมดชื่อมันกินไม่ได้ครับแต่ว่าผมคิดถึงน้องๆไง
ดูไอบอลสายฟ้าสุดสกอตสตรีมได้แต่ตัวเองแม่งสตรีมไม่ได้ทิ้งคนดู
ดูไอบอลสายฟ้าซุสกอต stream ได้เอ้าฟังผมก่อนคือผม stream ได้ก็จริงแต่ผมก็ได้แค่ดูอ่ะ
หน้าขาวมากครับเหมือนหมาตอนแกเลย
ผมก็คิดถึงน้องๆในแฟมิเลียไง อยาก เนี่ย ทุกคนฟังผมนะ
ทำไมวันนี้ฟิล์มอภิรักษ์คนดูหิงบเหล้าหมดบายโบอาพญางู
ผมอยากให้คนในเมืองอ่ะเปิดโหวตให้ผมอีกครั้งก็ได้นะครับแล้วก็อยากขอโทษจากใจแล้วอยากให้แบบลุงแม็กเขามาดูผมแล้วคนในเมืองให้โอกาสผมสักครั้ง
ไปตามมันงูพิษมันล่อสีเหมือนเพื่อนอนาคตคงโดนจับตอนหำด้วนแน่นอน
ผมอ่ะ ผมจะไปแบบ อยากไปขับแท็กซี่แล้วเนี่ยไม่มีอะไรทำอยากไปขับแท็กซี่นั่งชิวๆนั่งแบบอย่าใช้ผมยังหมูยังหมาก็ได้
พรุ่งนี้ก็หายอีกเชื่อกูไม่งั้นมึงกล้าสาบานไหมพี่ว่าพรุ่งนี้จะมา
ผมยอมหมดทุกอย่าง พรุ่งนี้ผมมาสรยุทธ์แค่นั้นแหละแต่มันต้องมีรางวัลปลอบใจนะ
ผมชอบพี่มากเลยครับพี่คิง
โอ้โห มึง <laughs> พี่คิงนี่เขาไม่ได้สาย stream เขาทำคลิปไปแล้วครับเขาคุยกับผมว่าเออมันให้ผม stream เลยมันบอกว่าอยากให้มึง stream มันอยาก
พี่ครับหน้าผมดำอะครับพี่รู้ไหมครับทำไมหน้าผมดำเพราะผมสะดุดแล้วหน้าผมไปโดนฮีแม่พี่อะ
ดูผมก็โอเคแล้ว เนี่ยผมจะไปหาเพื่อนอยู่เนี่ย โอ้โหยังมีเด็กอย่างนี้อยู่เหรอครับที่ด่าพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยผมไม่เข้าใจอ่ะ
เลียแม่หม่มจนหมอยติดฟันแม่หม่มบอกความสัมพันธ์ใช่แม่ลูกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรู้เรื่องกระเบื้องล่า
ทำไมต้องเป็นแต่ผมคนเดียวอ่ะ คนอื่นนะ กูอยากอ่ะ กูพูดตรงๆเลย กูไม่ no สน no care แล้วมา มึงฟังกูนะสตรีมเมอร์ทุกคนน่ะมึงฟังกูนะ มึงแบบไปเม้นแบบโอ้โหรักเขาแทบจะเลียเท้าเขาอ่ะ
มึงน้ำท่วมปะวะแถวบ้าน
โอ้ครับครับผมโอ้โหเท่จังอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นกูล่ะโคตรพ่อโคตรแม่พิมพ์แบบโอ้โหแช่งให้กูไปตายโอ้โหจักไอ้เหี้ยอะไรเต็มเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
ค่ากับแก้มครับพี่ชาย
พากับแกล้งครับพี่ชายครับผมขอบคุณครับคือมึงเอากูไปอยู่ตรงไหนเนี่ยของพวกมึงเนี่ยอ่ะ ไอ้เหี้ยชอบกูพูดอย่างนี้ชอบยิ้ม
มึงไม่มาหลายวันรอละรออีกกูจะไปดูไอ้บอลแล้วไม่ดูมึงละ
ชอบใจ ขามกิ๊กแก๊ก ไอ้เหี้ย
คิดยังไงกับมาหกตายสองครับ
คิดยังไงกับมาหกตายสองถ้าเป็นผมผมก็ทำอย่างนั้นนะครับ ถ้ามาหน้าบ้านผมนะสงสัยจะตายมากกว่าสองเนี่ยมีปืนด้วยดิ
ผมคิดถึงพี่มาลีมากเลยครับผมเลยเปิดคลิปพี่ให้ยายที่พิการ10
ครับ
ปีดูอยู่แกลุกมาปิดเลยจากแฮม
อ่ะ <laughs> แล้วถามยายมึงอะอยากต่อยเดี่ยวกูไหมล่ะไอ้ยิงออก
นะโมตัสสะภะคะวะโตที่มีความสุขมากที่สุดในโลกนี้มีแต่คนที่
ครับ อ่ะผมถามคนดูก่อนถ้าไอ้เรื่องร้านก๋วยเตี๋ยวอะโควิด
ไอ้ต้าวันที่ 30นี้มึงไปขอขมาเขาด้วยนะคดีที่แม่มึงไปฆ่าลูกนิโกรที่เกิดมาเองอะจากพระทัน
เขา อะไร กูยัง ไม่เคยไปฆ่าข่มขืนแม่ใครเลยอะไรอะ
พี่เป็นไอดอลผมเลยครับไม่ว่าจะเรื่องหีหรือเรื่องเล่าพี่เก่ง
<laughs> ครับขอบคุณครับ
มากๆครับ
ผมถามอ่ะ3,000 กว่าคนเนี่ยอยากถามคนดูทุกๆคนเลยอย่าตอแหลผมนะสาบานนะ
ถ้าพี่มาลีรักคนดูจริงด่าอีนี้ให้หน่อยขอเรง
จับตาดูแล้วฟัง อีนี้อีกะลีชาติหมาฟังผมนะผมจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวขาย80 บาทอันนี้ผมจะไม่ลืมความฝันผม
ประเทศแฟมิลี่ปลดพี่มาลีเถอะครับพี่มาลีจะเข้าไปปากหมาสันดานเหี้ยท็อปอีกต่อ
แต่อยากให้ทุกคนน่ะ ครับ โอ้ โห มึงดูอ่ะดูนี่โดเนทว่ะประเทศแฟมิลี่เปิดโอ้โห
จังหวัดนครราชสีมาบ้านเลขที่ 413 หมู่
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย
14 อำเภอโคกกรวดกูให้ถึงละเห็นไม่สตรีมหลายวันไหนไหน
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงให้แบบที่อยู่บ้านกูหมดเลยอ่ะ
ทำทรงขายเอ็มเป็นแสนแต่สภาพอย่างกังหยอกครับพี่
แพงมันไม่แพงนะครับมันไม่แพงนะ80 บาทแพงเหรอ
ด่าไอ้จิวหน่อยครับ
อ่ะ80 บาทแพงแล้วพวกมึงแดกไหมล่ะหรือว่าพวกมึงจะไปกินพวกไอ้กาแฟพวกมึงเห็นเมซอนไหมเมซอนเนี่ยโอ้โหแดกโก้แก้วละเท่าไหร่60 45 60 ไอ้เหี้ยข้างกัน 20 บาทนี่มึงยังแดก
โกนหมอยตรงคางออกแล้วดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับแต่ก่อนก็หน้าเหมือนลูกชิ้นมีห
บางทีแม่งกาแฟแก้วละ 100 ก็มีพวกมึงยังกูล้าแดกกันเลยหรูไงกาแฟแบบในเบอร์เดงเบอร์ดี้พวกในเซเว่นแดก
ใช่สิดำแล้วนิดหน่อยคนดูงอม7 วันอะ
ไม่ได้กันนะ ไอ้เหี้ย จริงจริงใช่ครับที่แบบเป็นพันมึงยังกล้าซื้อไอ้เหี้ย
ทำไมพี่หน้าตี๋จังครับตี๋หน้าเฮตาหน้าห
จริงไหมล่ะ
ี
ที่พวกมึงแบบอันนี้ไม่ได้ว่านะมึงบอก80กูแพงอ่ะใช่กูบุฟเฟ่กูแพงไม่นี่เป็นบุฟเฟ่
เดี๋ยวกูพาเพื่อนไปเย็ดฮีแม่มึงให้บานและกูจะให้เพื่อนยัดควยห้าควยให้เต็ม
อันนี้เป็นบุฟเฟ่ โอ้โหโห โอ้โห40 บาทอร่อยกว่าครับ
ด่าพี่ผมหน่อยพี่บาสขอหนักๆ
40 บาทอร่อยก็ไม่ต้องมาแดกร้านกูครับมึงก็ไปแดกแถวหน้าบ้านมึงอ่ะ40แค่นั้นเนี่ย กินถ้วยเดียวอิ่มดีไหมล่ะ
ติดรอ7ตัวทำไงดีครับพี่ตา
ติดรอ7ตัวทำไงเลิกเรียนเนี่ยครับไม่ต้องไปเรียนโนสนโนแคร์
พี่มาลีกลัวคนดูเบื่อเลยไม่อยากสตรีมเลยไปกินเหล้าแทนครับคนดู
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ79 บาทพอแล้วมันติดทำไมที่อะไรบาทเดียว
พี่ยิ้มสวยๆหน่อยครับอุ้ยฟันขาวโทนเหลืองจังครับ
สภาพฟันขาว คุ้มนะบุฟเฟ่80งามคุ้มไม่คุ้มก็คิดเอาผมอยากให้คนดูโตแล้วคิดเอา
วันนี้แมนยูต่อ 0.5 จัดเลยไหมน้องชาย
โอ้ อย่าเลยครับผมไม่อยากอยู่วงการนี้แล้วครับเข้าแล้วออกยาก
ไปต้า3วัน7วันมึงไม่มาสตรีมไม่ลงคลิปชาตินี้ไม่มีวันถึงล้านซับเยครบ
โอ้โห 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 ถึงครับก็มีคนดูอยู่นี่ไงจะ700,000 sub แล้วนะเนี่ย
พี่ตาผมเอบลักหลับสาวอินเดียจนเขากระอักน้ำเว้าตายตอบผมหน่อยครับ
กระดอมึงใหญ่อะมั้งสายอินเดียเลยชอบเห็นเพลงใหม่ผมยังอะเพราะไหมอะ
อยากเหี้ยเหมือนพี่ต้องทำไงครับ
อยากเฮี้ยเหมือนพี่ก็ต้องทำยังไงครับกระทืบปากพ่อกับแม่ให้ดูก่อนวะครับ อันนั้นอะเฮี้ยจริง โดขึ้นครับ ข้าวแกงบุฟเฟ่50 บาทคุ้มกว่ามึงก็ไปซื้อแดกเอาไอ้เฮี้ยแล้วมึงมาเม่นเฮี้ยอะไรเหมือนให้กูน้อยใจอะ สวัสดี
สวัสดีครับเสี่ยชัดเลิกขุดหน่อกล้วยแล้วหันมาเป็นสตรีมเมอร์แล้วหรอครับ
ใครวะเสียฉัด อะไรกูไปขุดกล้วยตอนไหนนี่ ค่าจิ๋มปลอมครับขอบคุณมากครับน้องอภิชาติจิ๋มปลอมมีจริงไหมอะครับ ต่อไปเพลงอะไรดีอะครับ
เล่นOMETVทีครับ
เล่น OMETV ทีครับ มันมีแต่เด็กเกรียนอ่ะในนั้นอ่ะผมไปเล่นปุ๊บเผลอๆแม่งเข้ามาเจอรอเจอกับผมด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย 2,500แล้วเหรอโอ้ย2,500แล้วมากูเอาเลยนะ
มันโดยังไงวะไอ้เหี้ย
โอ้โหมันโดยังไงวะไอ้เหี้ยแล้วมึงโดยังไงล่ะมึงโดมาให้กูไอ้หน้าส้นตีนไอ้สัตว์ มากูเลยกูล่ำเลยนะกูล่ำเลยนะ
ไอ้มันน่ารักปะ
ไอ้มันน่ารักบ้านน่ารักครับผมเอาเลยนะแต่ผมเปิดครับ เยอะเว้ย มีคนหล่อๆอย่างกูมาเล่นนี่
พี่มาลีพูดคำว่ากล้วยอบเนยโรยเกลือ10
แต่เข้าแป๊บ
ครั้งหน่อยครับจากแฮม
กล้วยอบเนยเลยโรยกัว กูพอแล้วนะกูอายว่ะ
พี่มาลีครับเพื่อนทันเหลี่ยมผมทำยังไงด
อ้าวมึงก็สร้างเหลี่ยมมาใหม่วะ
ี
เหลี่ยมอะกูจะแทงเอ้ยกูจะใช้มาต่อเมื่อแทงสนุกเท่านั้นแหละกูไม่ใช้กับเพื่อนฝูงหรอก
ก๋วยเตี๋ยวมึงถูกมาเลยนะปกติกูกินแค่30อันนี้80คิดเอาเด้อไอ้น้องรักลูกชิ้นมีหูมองหน้ากู
เออครับผม ถูกใจ ถูกใจเอาไปสองโป้ง
สวัสดีครับพี่หมาลีผมอยากชาติหมาสัตว์นรกชิงหมาเกิดสันขวานดักดานแบบพี่ต้องทำไงครับ
กูกลัวว่ะ ขอเลยแล้วกัน สวัสดีครับ
มึงให้ PR โทรไปหาสายฟ้าทำไมกูว่ามึงรั่ว
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
ให้พ่อมึงนะ
เล่น OMETV หน่อยครับพี่มาลี
เนี่ย อุ้ยเจอคนน่ารักซะด้วย
เฮ้ย
โอ้ยมันเหมือนไม่ถูกเป๊กอ่ะเนี่ย วันนี้ผมจองแล้วเด้อ
มองข้างซ้ายคิดว่าณเดชน์มองข้างขวาคิดว่ามาริโอมองข้างหน้าโอ้โหลูกอี
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวย
สวัสดีค่ะ
แหม่ม
ชื่ออะไรอะครับเนี่ยน่ารักจัง
ทำไมเฮ้ยเดี๋ยวทำไมหน้าคุ้นๆวะ
ไม่มาสตรีมขอให้โครพ่อโครตดแม่มึงตายเทกะฮีให้10
อ๋อ อาจจะเป็นแฟนอนาคตก็ได้ครับ
ล้อชน
ชื่อกิ้งก่าครับ เฮ้ย
ด่าไอ้จิวหน่อยครับขอแรงแรงโดเนทมาหลายครั้งแล้วครับตอบหน่อยครับ
อ้าวมาลีเหรอ
มองเฮียเลยกูเคก
มาลีเหรอ
เด็กเฮียเนี่ย
ทำทรงเกาหลีท่าสีอยู่หลังวัด
นี่แหละ น่ารักมากสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ ป้าชื่ออะไรอะครับ
ป้าเออป้า
แน่จริงมึงมาต่อยกับกูจังหวัด
เอา
เออ
ปทุมธานีอำเภอลำลูกกา
พี่วาลีไหมคะ
ใช่ครับเอ้ยเป็นรุ่นน้องอีกเหรอ
1/4 หมู่2 ควย
อันนี้อายุเท่าไหร่คะพี่วาลีเท่าไหร่
เอาน้อง 24ครับ
คะ เออ
เอาจริงๆอายุ24จริง
เหรอคะ
ครับ เฮียตายมองพ่อมึงอะ
กินเตี๋ยวเสร็จเย็ดอีสัตว์นรกกะหรี่แหม่มต่อ
เวน โอ้โห เย็ดพ่อเย็ดแม่แน่
เหี้ยนรกชาติหมาไอ้คุยเหี้ย
ก็เดี๋ยวกูไปสัตว์ลูกกะลี่
เหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์คุยเหี้ยตายเหี้ยไอ้
เป็นเฮียอะไรอะ
กินวันเรกไม่
เวร
แม่
เดี๋
ตายทีวันที่
งตายเลยลูก
ยวกูอยู่
สอง
กะลี่มัน
โคราชนะคุยเหี้ยเลยไอ้สัตว์เหี้ยไอ้
เข้าวัดเลย
มาว่ะไอ้เฮีย
คุยตายเวร
โอ้โหเนี่ยผมเจออย่างนี้อีกแล้วผมเจออย่างนี้อีกแล้ว
ดีครับพี่ตา
ดีครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องมากรอะไรเนี่ย ผมเจออย่างนี้อีกแล้ว
ขนาดเสื้อในยังบาดนมแล้วทำไมคำคมไม่บาดใจ
บาดหีบาดแตกอะไรก็เรื่องของมึงเถอะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอคำคมหน่อยไอเหี้ยตา
ขออนุญาตลดแมสมาคุยด้วยกันหน่อยได้ไหมครับอยากเห็นหน้าจัง อยู่บ้านไม่มีโควิดหรอกมั้งครับ
พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อกิ้งก่าครับ
เอาเส้นเล็กเนื้อ่กับน่องไก่ส่วนเลือดเอาจากปากมึงตีนเอาที่กูส
ไม่ใช คนดัง
โอ้โห
ริปมึงเอง
ตีนเอาที่ไหนนะ ฮะให้คน donate กินเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับ เฮ้ยสวัสดีครับ donate ดีเนี่ย เฮ้ยเด็กเฮีย
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
FC ครับ
ไหนดูพี่ดูขอดูฟันหน่อยดิ
FC ครับ
ตารู้ป่าวทำไมกูถึงไว้เล็บเพราะเคยไว้ใจแล้วมันเจ็บไง
อันนั้นฟันหรือเล็บตีนอ่ะน้อง
เจ็บมาลี
เฮีย จิตจ๋าเชียวนะมึง
ไปเหี้ยรอ 10 นาทีแล้วแกร็บไม่มาส่งสักท
ไอ้เหี้ยฟันเหลืองมึงไงนรกไอ้ควายเอากู
ี
เอามึงเป็นเฮียอะไรมึงเอาไหมล่ะไอสัตว์
มึงจะเอากูไม่ได้ไอ้เหี้ย
มึงก็มาว่ะไอ้เฮีย มึงก็มาดิเฮียลุยกะหรี่มึงมาดิ
มาดิแม่เอากูไม่ได้ไอ้สัตว์
ก๋วยเตี๋ยวมาลีกินทันทีที่ทันวัน
มาว่ะไอ้เฮีย
มึงก็บอกกูเหี้ยแม่ง
ได้ ไอ้เหี้ยแม่นั่นทำเสียงหล่อ เฮ้ยกูกายว่ะ
สวัสดีครับพี่ผม FC พี่มานานแล้วครับผมชอบพี่
มีแต่นักเลงไอ้เหี้ย ไปไหนก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้
มากๆครับพี่คิง
เฮ้ยมึงผิดช่องหรือเปล่าสวัสดีครับผม FC มานานแล้วไอ้อภิชาติมึงเป็นอะไรกับกูเนี่ย
อยู่นภารัตน์แมนชั่นเดียวเอ็มแดงได้หาย
อุ้ย ไม่เอาครับพี่ไม่เอาครับเอ็มแดงไม่อยากหายครับพี่ชาย
พี่จำผมได้ปะที่โดนเด็กช่างกระทืบแล้วพี่ช่วยผม
ขอบคุณ ครับจำได้ครับ
เฮ้ยวันนี้พี่ตาผมเจอพี่อีกแล้ววันนี้พี่ผม FC พี่มากเลย
สวัสดีครับ อ๋อ
ผมจะไปโคราชครับน้ำท่วมครับเขื่อนลำตะคองครับ
ไอพี่ อันนี้ไม่มีตังค์ซื้อเหล้ากินมาเลยมา stream เนี่ย
อ่ะฮะ
อันนี้ไม่มีตังค์ซื้อเหล้ากินใช่ไหมเลยมา stream อ่ะ
ผมถามแม่มึงดูอ่ะอันนั้นแหละ
เฮ้ยแม่
อันนั้นเตียงอันนั้นเตียงหรือเล็บตีนหมา
เจเฮียโอลูก
แม่มึงไอ้เหี้ย
อย่า
ภูมิพล
ลูกไม่ใช่
เป็นเฮียอะไรอ่ะ
ชอบเอาแม่หม่อมปัก
มึงเอา
ขอโทษพี่
ครับ
กูไหมล่ะ
ผมขอโทษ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 
ไอโอที่อยู่เยอรมันอะครับ
เดี๋ยวกูเคก
กินไหมเนี่ยหนึ่งน้ำท่อม
น้ำท่อมพ่อมึงอ่ะ ให้พ่อ
แล้วเป็นเหี้ย
ดีครับพี่หมาลี
มึงแดกแล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะ
มึงจะด่าด่าพ่อกูหาแม่กับพี่
เป้งแคข้างหลังเอาไว้ทา
แล้วเป็นเฮีย
ด่าพ่อ
คอที่
อะไรเด็ก
กูทำไมอ่ะ
ดำดำหรอครับจากหนวดขาวบ้านหนองตาอเม
เฮีย ไอเด็กเฮียเนี่ยกูส้นตีนไหนเฮียกูเจอไอเด็กเฮียเนี่ยกูส้นตีนอ่ะเอาไงดีวะ เย็ดแม่
80 บาทกินทั้งวันได้ไหมครับผมคิดว่าชื่อร้านตาตุ่นแหม่มเพราะดีถึงก๋วยเตี๋ยวจะไม่แจ่มแต่
บอกกูไม่มีตังค์สติ ได้ครับ ไม่ใช่ครับ มันบอกว่าที่ผมไม่มา stream อ่ะเพราะว่าไม่มีตังค์แดกเหล้าแดกยาดูมันพูดว่ะ
80 บาทแพงไปก๋วยเตี๋ยวก็สกปรกหมอยบนหัวล่วงลงไปแดกไม่ได้
เอ้า โอ้โห โอ้โหมึงดูมัน donate มาว่า80 บาทแพงไปอะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยวสกปรกโอ้โห
อีดอกแหม่มขยะกูไม่กินข้าวมาตั้งแต่มึงไม่สตรีมกูรอมึงตรีมกูถึงกินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมร้องเพลงต้น
เฮีย ครับ
ร้านพี่มีเด็กนั่งปรุงไหมครับ
ครับสวัสดีครับสุดสวย
สวัสดีค่ะ
อยู่ในอะไรในที่ลับๆล่อๆครับเดี๋ยวพาไปล่อในที่ลับๆนะครับ
พี่มาลีครับด่าไอ้มาลีหน่อยครับควาย
มันไม่ใช่ที่ลับๆล่อๆค่ะมันห้องค่ะ
อ๋อ มีแฟนยังเหรอครับเนี่ย
ยังไม่มีค่ะ
อ๋อโสดเหรอครับ
อันนี้
บางทีการนอก
stream อยู่ปะคะ
ไม่ได้ stream ครับ
ชอบไปเรื่อยๆยังรู้สึกดีกว่าการได้ครอบ
หนูดูพี่อยู่อะ
อุ้ย
ครองซะอีก
เฮ้ยเหี้ยกูตกใจรู้แต่ผี
สวัสดีครับผมสนใจเหมาก๋วยเตี๋ยว
โทษ
แป๊บนึงแป๊บนึงหนูขอ
ไปที่สภาให้ลุงตู่กินจากส
กูกลัว
สหมีกะแหลม
กลัว
ก๋วยเตี๋ยว 80 บาทมี PR ไหมครับถ้ามีจะไปนัว PR อย่างเดียวไม่แดกก๋วยเตี๋ยว
โอ้โหไอ้นี่มึงยาวแต่กูมึงยาวแต่พีอาร์หรอเหี้ย
บุฟเฟ่เตี๋ยวตาตุ่นแหม่มมีทั้งหมูไก่เนื้อวัวเนื้อหมาเด็กเสิร์ฟล้วงกระเป๋าลูกค้า
โอ้โห มึงดูมันโดเนทมาว่า
พีมาลีครับด่าอีอ้อยกับอีโหนงให้ผมทีครับผี
อีอ้อยอีหน่ง
เอ้ยเจอกันอีกแล้ว
มึงอีกแล้วเหรอ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ลุยแมม
ไอ้แม่มึงไงไอ้เหี้ยเดี่ยวกูไหม
ไปตาเรียกชื่อกูไอแม็กดังดังดิ
ไปเล่นไอ้หลุยไปคุยดิขี้หลุยอะไอ้ขี้แอคนั่นอะ
มึงเดี่ยวกูไหมกูถามคำเดียวเลย
ไม่พี่ไม่ผมไม่ไหวพี่ไปเล่นไอ้ขี้หลุยมาผมจะเดี่ยวกับไอ้ขี้หลุยอะไอ้ขี้คุณแผนอะ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยมึงยังเด็กเกรียนอยู่เลยอันนั้นที่เตียงมึงเนี่ยน่ะ
ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ 80 บาทหาได้ที่ไหนครับเนี่ย
อันนั้นฟันลื่นอะ
มองพ่อมึงไงฮะกูมองโคตรพ่อโคตรแม่มึงไงลุยกะหลี่ลุยกะหลี่
ก๋วยเตี๋ยว 80 บาทมี PR ด้วย
ลุยเล่น
ไอ้เหี้ยแล้วนั่นอัน
ไหมครับ
ไอ้จัด
นั้นเตียงอะซักมึงไหมน่ะเตียงมึงอะ
ไอ้ไฟครับกล้องกูมันมืดไอ้โง่อันนั้นฟันแปลงมึงไหมน่ะ
แมนยูต่อหรือรองดีครับพี่ต้าสุดหล่อ
ไอ้ไหนดูบ้านหน่อยไหนกูลองไหนดูหน้าบ้านดิไหนดูในบ้านดิ โอ้ยนั่นบ้านหรือไอ้เลยที่เก็บศพใหม่เหี้ย
ที่เก็บศพมาเองไงลุยสัตว์เอ้ยขอโทษพี่
กินแล้วตายขายแล้วรอด
ดูว่าทื่อปากเนี่ยไอ้เหี้ยลุยกะลีเนี่ย
ไปแล้วพี่บ๊ายบายครับพี่ชาย
ตายหาตายโหงเร็วๆเด้อ
ไปหอแม่มึงอะกูไม่ไปหรอกกูปั่น
อีกะลี่
โอมทีวีทีครับ
มึงดูลูกอีกะลี่นี่ว่ะมึงดูลูกอีกะลี่นี่มันเอากูอีกแล้วมันเอากูอีกแล้วเฮียเจอกันได้ไงวะไม่รู้มันมาเจอกับมันอีกแล้วอ่ะ
พี่ตาเล่าเรื่องตอนแข่งรถกับดอมทอเลตโต้ให้ฟังหน่อยครับ
ยายพี่เล่าเลยกับดอมโทเลโต้อ่ะ เป็นประวัติศาสตร์อีกอ่ะ มีใครโดนมาแพงๆไหมวะให้เป็นวีมานั่งกับกูสักหน่อย
ไอ้มาลีมันเอาไก่เป็นโรคมาทำอีดอกแหม่ม5 บาทพอคุ้ม
แม่มึงเอาไก่เป็นโรคมาทำไอ้ควายกูเหมาครับโง่ กูแก้เลยนะกูแก้เลยนะต่อนะ
ชอบพี่มาลีมากๆเลยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากนั้นลุยดง
หนันลุยดง ชื่อเฮียอะไรวะหนันลุยดง
80มี PR ไหมครับ
มีครับ ปืนกูในพีอาร์กูเนี่ยเมากูไหมล่ะไอ้ที่ซอมบี้เปล่าวะเมื่อกี้เนี่ย นี่แหละ โอ้โห โคตรน่ารัก
อยากเห็นพี่ทำเพลงกับซารันครับ
ว่ามาดูนี่ดิกูจะ ว่านี่
ที่รักที่รัก
เอาร้องไห้ทำไมอ่ะ
ที่รักครับ ที่รักครับ
พี่ตาร้องเพลงเสียให้ฟังหน่อยครับ
นี่ละครับเก้าอี้เหมือนกันเลยอ่ะ เก้าอี้ข้างหลังอ่ะ โตขึ้นรีบโตแล้วรีบโตมาให้ทำมาหาพี่นะกองแล้วนะ
พี่เต้นเต่างอยให้ดูหน่อยครับ
เต้นต่องอยแม่มึงอ่ะ สวัสดีครับสวย
ขโมยแม่มาได้แค่20
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
บาทให้ 11บาทนะครับจากพีบาง
ข้าวค่ะ
ฮะ
เคียน
ชื่อข้าวค่ะ
โอ้หิวข้าวอะครับทำไงดีอะ
อ่ะแล้วพี่ชื่ออะไร
พี่กิ้งก่าครับ
เพลงไม่เพราะแต่ก็ 300,000 เกือบ 400,000 วิวละคิดเอาละกัน
ไอชอบ ขอบคุณมากใช่น้องเพลงไม่เพอหรอกแต่300,000 400,000วิวเขาคนที่ฟังอ่ะเขาหลงในเสียงพี่ไงเสียงพี่มันเพราะไง
พี่มาลีครับผมชอบอีกครับ
เฮ้ย100 หรอ เฮ้ยพี่เต้น เตางอยให้ดูหน่อยครับอุ้ยนัทวัชชัยขอบคุณมากครับ เฮ้ยนัท
โดเนท 1,000ครับค่าก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อไปเทให้หมากินครับ
วัดขอบคุณมากครับ คุกอะไรครับคุกไม่กลัวครับกลัวไม่ได้สีมากกว่า เฮ้ยทำไมผู้หญิงสวยๆเขาไม่จะไม่
คนขายนอนยิ้มคนชิมนอนชัก
ทำไมผู้หญิงสวยๆเขาชอบปัดหนีกูไปวะกูไม่หล่อตรงไหนวะฮัลโหลพี่หล่อไหมอะ พี่หล่อไหมพี่ถาม
เธอสวยแต่เธอร่าน
เล่ แล้วเธอมันง่ายด้วยแหละ
ไอ้ควายโง่ไอ้ตาไอ้ควาย
เป็นเฮียอะไรไอ้ฟันเหลือง นี่สาวสวยๆเป็นไหนหมดวะ นี่แหละนี่แหละเว้ย
พี่มาลีด่าเบสหน่อยครับมันติดม้า
เฮีย แก
เฮ้ย
เฮ้ยพ่อมึงเนี่ย
แกเฮียอะไร พ่อแม่งไอ้สัส
เป็นเฮียอะไรแกแต่เดี่ยวกูไหมล่ะ
มาเลย มาเลย
ร้านมาลีพงเกิลต้องขาย20กิน2วันเล้งเอากลับบ้านนี้ดีเลย
เฮีย ตัวเฮียอะไรเนี่ย กูกลัว กูกลัวไม่เอาแล้วกูตกใจตัวกูเอง
ไม่ได้ขับแรมโบแดงมาพร้อมทองแต่ขับเอ็มสีแดงโลทองมาพร้อมใจ
กูกลัวตัวอะไรไม่รู้ กูกลัวเมื่อกี้เนี่ย ผมกลัวครับกลัวแบบเมื่อกี้
หวัดดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับ หล่อทุกวันอยู่แล้วครับผมกลัวเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
คิดถึงแทบตาย
ครับผม คิดถึงแทบตายเหรอครับขอบคุณครับผมก็คิดถึงเหมือนกันนะครับสุดหล่อบอดิน
พี่มาลีบอกรักไคเลอร์หน่อยครับ
ครับ รักนะครับไคเลอร์กลัวว่ะ
หวัดดีควาย
ไปพ่อมึงไงเหี้ยอ้วน
วัคซีนกระจอกคนฉีดก็กระจอกเหมาะสมกันดี
ไอ้เหี้ยกูเจออะไรอีกเลยเนี่ยกูเจออะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้กูเอ้ยยัดแม่กูต้องมาเจออะไรอีก
ได้เหี้ยเพนให้หน่อยครับมันติดฮีแล้วทิ้งเพื่อน
เฮ้ยเป็นที่อะไรหน้าสิว
อยากเย็ดฮีอีแมม
โอ้โหอย่างเย็นหีแม่ผมก็ต้องจ่ายตังค์มานะครับผม เพราะแม่ผมไปศัลยกรรมที่เกาหลีนะครับแต่โดนเกาหลายที อะ
ตั้มมึงเหลี่ยมซิก
เหลี่ยมซิกอะไรเกาหลีนะครับแต่โดนเกา หาแบบคนนี้ มีแต่คนแก่
เจ๊เหมยซีฟู้ดเปิดวันไหนครับพี่มาลีจะไปทำร้าน
กับคนแก่เด็กปัญญาอ่อนเนี่ย แล้วไม่คุยเลยไอ้เหี้ย นี่แหละนี่แหละ
พี่มาลีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำทรงโคเรียแต่หน้าโคราช
โคตรน่ารักเลยอ่ะเจออย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเหรอครับชื่ออะไรเหรอครับ
ค่ะ ชื่อแพทค่ะ
อ๋อไม่ใช่แฟนอยู่ข้างๆนะ
ทำไมพี่ขี้เงียนจังครับจาก
ไม่มีค่ะ
โอ้โห
สุกเอง
อยากชอบพี่มาลีร้องเพลงมากเลยค่ะอยากฟังพี่มาลีร้องเพลงมากเลยค่ะ
โอ้โห ใช่เหรอครับไหนไหนยิ้มหวานๆให้พี่ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ น่ารักเกินอยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
ก่อนโควิดจะกัดกินปอดอยากเข้าไปกอดและกัดกินเธอ
อยู่เชียงใหม่ค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าจะบินไปเชียงใหม่ด้วยเนี่ยอยากไปหาที่เชียงใหม่จัง
พี่มาลีร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ขอให้แม่หม่อมกับพี่มาลีสบายดีนะครับโน 0.1 หงวงการ
ได้ครับแต่ว่าร้อง ตอนนี้อยู่สองคน แบบตัวเองแบบกลัวตัวเองมีใครอยู่ข้างๆหรือเปล่าอ่ะ
ไม่มีค่ะ
เน็ตพี่ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
พี่มาลีเลิกแอบดูแม่อาบน้ำยัง
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะอยู่คนเดียวค่ะ
เนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
ครับ
ไม่มีค่ะอยู่คนเดียว
ไม่เชื่อหรอกครับ ไม่ใช่แบบว่าโสดผัวอยู่ข้างๆนะ
จริงค่ะอยากฟังพี่มา ไม่มีค่ะอยากฟังพี่มาลีร้องเพลงอะ
วันนี้วันเกิดสายน้ำช่วยแฮปหน่อยครับพี่ตา
โอ้ พี่ไอ้เนี่ย โอ้ไม่ เอาง่ายคนนี้พี่จองแล้วนะคนนี้ผมจองแล้วนะ
พี่มาลีครับเพื่อนผมติดบอลไม่เลิกเลยทำไงดี
จองได้ไหมอะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ
กูอายเขาว่าไอ้เหี้ยกูอายเขาว่ากูไปต่อไม่เป็น
รอกินเตี๋ยวแต่เจ้าของร้านมัวแดกเรากินโปร
เฮ้ยหมาแก่ไอ้พวกมึงอะหมาแก่ พวกมึงอะหมาแก่ครับของใครดูด้วยครับของใครครับดูด้วยนะครับเออพวกมึงหาแต่วาร์ปกันนะหมาแก่กูอาย
1,000 บาทเอาไปเลยกูหลอกอีหม่ม
เขามีผัวแล้วมีผัวเหรอใช่เหรอ เอ้ย มันจะหาดีไอ้แว่นมองพ่อมึงในไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงอีกแล้ว
จ่ายแค่ 80 บาทไปกินสักหนึ่ง
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปขอถ่าย
มึงอีกแล้วเห
หมู่บ้าน
รูปก่อน
รอ
ได้ไหมครับ
อย่าเพิ่งไปพี่ชาย
ไปพี่พ่อมึงเหรอ
เอาพี่เอาผมนับถือพี่นะเนี่ยพี่หล่อวันไหนแอคดิไหนแอคดิ
แอกพ่อมึงอะ
ดูอีแมม
พี่มาลีฉายานิ้วอัศวินลิ้นอัศจรรย์
เป็นเหี้ยอะไรเหี้ยลูกนิโกไอ้เหี้ย
ขอโทษครับไหนขอดูไอ้หลุยหน่อยไหมไอ้เคียหลุยน่ะมันไปไหนน่ะ
ตายแล้วมันตายแล้ว
เนี่ยแล้วพี่บูอ่ะ
ตายเหมือนกัน
เนี่ยแล้วไอ้แหนมอ่ะ
พี่ตาด่าไอ้มาลีหน่อยครับ
ตายเหมือนกันแล้วแม่มึงอะตายยัง
เนี่ย ถามแม่มึงแล้วแม่แหม่มตายยัง
<laughs> ถามพ่อมึงดูอะ
ก๋วยเตี๋ยวว่าก๋วยเตี๋ยวโคตรแพงเหี้ยกินแล้วตายขายแล้วรอด
โอ้80 บาทอ่ะ 80บาทถูกไหมน้องมึงว่า
ตำหลุงถึงแหม่มจะเครื่องสายแต่จะไม่ตายเพียงลำพัง
ถูกผมว่าถูกนะฝีมือแม่พี่อร่อย ผมไปกินมา
อร่อยพ่อมึงอะยังไม่ได้แดกเลย
ที่ปั๊มอ่ะ <laughs> ยีเจลลี่บอสเกอร์
ไปกระตีนไป ไปกระตีนได้ละ
ผมอยากกระดะตะปากมึงจังไอลี่หัวเด้ออ
เจอมึง3 ทีแล้วไอ้เหี้ย กูเจอมันอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลูกนี่โกชั่วนี่ไอ้เหี้ย3ทีแล้วไอ้เหี้ย
สวัสดีครับพี่มาลีพี่ชื่ออะไรหรอครับ
ครับ ชื่ออิทธิเดชรามินิดครับชื่อจริงชื่อตาครับหรือว่ามาลีสวยมากแล้วครับคนที่หล่อๆก็ได้ครับผมสุดหล่อ ที่จริงเรียกมาลีก็ได้ครับหล่อ
เลิกล้อชื่อพ่อแม่คนอื่นได้แล้วยกตัวอย่างเช่นไอแหม่มไอตุ่นเงี้ยปล่อยเขาไปเหอะ
ๆใช่ครับ โอ้โห มึงดูมันโดเนทมึงบอกให้เขาเลิก มองเฮียเลยอ่ะ เงี้ย
ขอให้แม่แหม่มกับพี่มาลีสบายดีนะครับโน 0.1 วงการ
ตัวอะไรอ่ะ ไป ไปไอ้เหี้ย เกือบไปไม่ทันไอ้เย็ดแม่อุ้ย
พูดให้หน่อยครับชูปาปี้โนหนึ่ง
ตกใจ ไอ้เหี้ยเอ้ ยตกใจ ไอ้เหี้ย พี่ตกใจจริงไอ้เหี้ย
ผมก็เหมือนอัศวินในนิยายต่อสู้จนตัวตายเจ้าหญิงเจ้าชายอยู่ดี
โอ้โห ครับผม นี่ตกใจเจอตัวเองไอ้เหี้ยเอ้ยโดนหลอกหลอน